รอบนี้มันจะแตะ แตะ แตะอย่างเดียวกันนะ แตะ หนึ่งสองสามแตะ แตะเลย แตะเลย เออ แตะ ถอย เธอตอนเนี้ยโทษนะพี่เชิร์โทษนะโทษนะโทษนะแตะ เออ มันต้องแตะอย่างนี้ถูก ถอย ถอยมองตา
ฉากนั้นพูดตรงๆนะว่า มีการทำ feel กันแบบเยอะอยู่พอสมควร เพราะว่ามันต้องเป็นฉากที่แบบในชีวิตจริงมันไม่เคยใกล้ชิดกันขนาดนั้นไง คือมันไม่ได้จูบอย่างเดียวมันคือเหมือนเป็นการแบบเราเช็ค เช็คอะเช็คว่าแบบฝ่ายตรงข้ามอะ
เช็คว่าเขา เขาไปกับเราไหมเขา
ใช
flow ไปกั่บเราเขารู้สึกในแบบเดียวกับเราไหมที่เรารู้สึกอยู่ตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
จะเป็นใช่ขออนุญาตทางร่างกายแบบจะเราจะไม่ถามว่า เฮ้ยเธอ
ได้ไหม
ได้ไหมแต่มันจะเป็นการกระทำเลยว่าแบบถ้าถ้าไม่ได้คือหยุดแต่ว่า ไม่หยุดไง ไม่หยุดไง ไม่หยุดไง